คุณจตุพรพรหมพันธ์ซัดคุณดนัยหมาแก่อย่ามายุ่งกับผมประเด็นถูกตัดต่อคลิปในรายการประเทศไทยต้องมาก่อนไปตีความจนเข้าใจผิดว่าตนพยายามชี้ช่องชี้ทางรอดให้ลุงป้อมโดยกล่าวว่าคุณจะมีเรื่องกับใครไม่ว่าจะเป็นสนธิลิ้มทองกุลหรือเสด็จพี่พร้อมพงษ์ก็เป็นเรื่องของคุณ คุณจะกินดีหมีกล้าชนกับใครก็เป็นเรื่องของคุณแต่อย่ามาทำให้สังคมเข้าใจผิดโดยเฉพาะกลุ่มเกรียนคีย์บอร์ดที่พยายามจะทำให้คนเข้าใจผิดระวังจะถูกดำเนินคดี
คือผมเองเนี่ยนะครับได้ ฟังคุณหมาแก่
ค่ะ
ได้พูดในรายการที่มีการตัด มาประมาณ4 นาที 23 วินาทีเนี่ย ว่าจตุพรชี้ช่องเช็คบินหมาแก่ดักฟัง ทีนี้ไอ้พวกเวรตะไลที่ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดเนี่ย
ค่ะ
ก็มาถล่ม ในการแสดงความคิดเห็น นะครับ ในรายการ
อืม
คือหมาแก่เนี่ย อายุก็มากนะ ควรจะมีสติสัมปชัญญะว่าผมพูดหมายถึงอะไร และไอ้พวกเวรตะไลพวกนี้ก็ไปขยายต่อ
ค่ะ
ว่าดูเสมือนหนึ่งเนี่ยผมไปรับงานบิ๊กป้อมมาเป็นเด็กบิ๊กป้อม ระดับผมมันไม่นะครับวันนี้ไม่มีใครเป็นเด็กใครอะไรกันทั้งนั้นแหละ
ค่ะ ไม่สังกัดนะคะ
แล้วก็ฟาดกันมาหลากหลายเรื่องราว
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า มีท่วงทำนองใดไปให้การสนับสนุน เพราะว่าผมได้หยิบยกกรณีคลิป
ค่ะ
บอกว่า บิ๊กป้อมเนี่ยถูกลบเหลี่ยมจนกระทั่งเสียเหลี่ยมเสียนักเลง เหมือนเนี่ยถูกจิกโกว่าตีนเหยียบขี้หมามาเหยียบหน้านั่นแหละ
ค่ะ
และก็ไปเทียบเคียงกรณีเรื่องคำว่าดักฟัง เพราะตัวผมเองและคณะในขณะนั้นเนี่ย ต้องคดีเรื่องการดักฟัง
ค่ะ
ทั้งที่ไม่ได้ดักฟังเอง นะครับแต่ว่าที่โชคดีอยู่บ้าง ก็คือคนที่มีเสียงอยู่ในคลิปนั้น เขาไม่ประสงค์ที่จะเอาความ
ค่ะ
แต่ศาลอาญาก็พิพากษาจำคุก2 ปีนะ เปลี่ยนโทษจำคุกมาเป็นรอลงอาญา ในเรื่องข้อหาเรื่องการดักฟัง
ค่ะ
ผมได้ยกตัวอย่างเรื่องชีวิตของผมเอง ว่ามันมีมุมนี้อยู่นะ
ค่ะ
และฝ่ายกฎหมายแต่ละพวก คงไม่มีใครโง่ที่จะไม่รู้เรื่องเหล่านี้ เพียงแต่ว่าเทียบให้ได้ยินได้ฟังกันว่า ผมเองก็เคยโดนมาแล้ว นะครับในเรื่องเหล่านี้ไม่เกี่ยวว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรไม่เกี่ยวเลย
ค่ะ
นะครับไอ้ที่ได้มาเนี่ยนะครับมันคือการดักฟัง
ค่ะ
และก็ถูกฟ้องดำเนินคดี มันไม่ได้สาระว่าเสียงจริงหรือไม่เสียงจริง
อ่า
เนื้อหาจริงหรือไม่จริง
ค่ะ
ไม่เกี่ยวในการพิจารณาคดีของศาลเลย
กรณีคุณจตุพรเนี่ยคนในคลิปเนี่ยไม่ประสงค์ที่จะเอาเรื่องด้วยแต่ศาลลง
ก็ คือหมายความว่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเจ้าของเนี่ยนะครับเจ้าของเสียงเนี่ยไม่ได้แสดงเจตนาว่าจะไม่เอาเรื่องเนี่ยเรื่องก็อาจจะไม่รอลงอาญาในขณะนั้น ผมอธิบายเรื่องนี้เพื่อที่จะบอกว่าไม่ได้ว่าผมไปชี้ช่องให้ไปเช็คบินหมาแก่
ค่ะ
อายุปูนนี้แล้วเนี่ยนะครับออกมาเปิดเผยเรื่องราวในคลิปจะไปกลัวอะไร ผมได้เล่าเรื่องตัวเอง ว่าตัวเองเคยโดนในลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
มีท่วงทำนองไหนผมไปเข้าข้างบิ๊กป้อมบ้าง หรือไปชี้ช่องให้ดำเนินคดีกับหมาแก่ เพราะฝ่ายกฎหมายของแต่ละฝ่ายเขามีความรู้กันอยู่แล้ว นะครับยกเว้นว่าโง่เองก็ช่วยไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่าต้องการจะอธิบายให้ฟังว่า ในเรื่องลักษณะทำนองนี้
ค่ะ
นะครับผมนี่โดนมาก่อน
ค่ะ
ก็เท่านั้นแต่ปรากฏว่าพอไปพูดเนี่ยนะครับแล้วก็ตัดมาเฉพาะที่ต้องการให้คนฟัง ทีนี้ไอ้พวกไอ้เนี่ยนะครับไอ้แก๊งนี้ก็มาถล่มเลยทีนี้
รอซ้ำอยู่แล้ว
ก็รอซ้ำเลยโอ้โหเด็กบ้านป่านู่นนี่นั่น
ค่ะ ล่าสุดเป็นดักเด็กลุงป้อมละ
คือหมายความว่าหมาแก่เองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณก็ต่างจะต้องรู้กันดีว่า ไอ้คลิปลักษณะแบบนี้นี่ใครเอาเป็นคนเอามาให้ ผมเนี่ยนะครับเชื่ออยู่แล้วว่าคุณไม่มีปัญญาไปดักฟังเองหรอก
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ เวลาสู้คดีเนี่ย ที่ผมเล่าตัวอย่างว่าตัวเองโดนมาก่อนถ้าอยู่ดีๆผมไปชี้ช่อง บอกว่ามันมีกฎหมายฉบับนี้อยู่นะ นี่เราเล่าว่าตัวเองมันโดนมาก่อน
ค่ะ
ก็แค่เล่าให้ฟัง ก็ปรากฏว่าไปชี้ช่องก็หัดมีสมาธิแต่หน่อยนี่ไม่เคยติดคุกติดตารางไม่รู้สภาพยังไง คือไม่ได้เกี่ยวเลยไม่มีเนื้อหาใดๆว่าผมจะไปเข้าข้างบิ๊กป้อม ไม่เกี่ยวเลย นะครับแล้วถ้าฟังดีๆบอกว่ามันถูกคนถูกลบเหลี่ยม
อ่า
ขนาดนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่อับหน้าอับอาย นะครับเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เสียนักเลง ก็มีอยู่เท่านั้น นะครับที่อธิบายความในกันในแต่ละเรื่องราวแต่พอไปขยายความกันขนาดนี้ก็รุมถล่ม
ค่ะ อืม
นะครับไอ้พวกที่เขียนแสดงความคิดเห็นนั่นเดี๋ยวที่ทนไม่ได้จะลากเข้าคุกเขา คือผมปกติไม่ค่อยจะถือสาอะไรแต่ว่าอย่ากินฟรี
ค่ะ
นะครับคือในทางการเมืองเนี่ยถ้าเราเนี่ยครับอธิบายให้ฟัง เรื่องของตัวเองเพราะแต่ละเรื่องไอ้ผมโดนเนี่ยนะครับพี่เรนมาทั้งนั้นเนี่ย นะครับใครที่ไม่เคยเจอเนี่ยเราก็เจอกันมาผ่านทั้งนั้น
ค่ะ
เพียงแต่อธิบายให้ได้ยินกันเท่านั้นเองว่าเราเคยโดนแบบนี้
ค่ะ
นะครับแต่ว่านี่กลายเป็นว่าชี้ช่องไอ้ฝ่ายกฎหมายเนี่ยนะครับถ้าเขาจะเอาเรื่องมันโง่ถึงขนาดไม่รู้ในเรื่องกฎหมายยังไง นะครับเพราะฉะนั้นเตือนดังๆไปอย่างหมาแก่อย่าหาเรื่องผมนะ หาเรื่องเดี๋ยวผมจะฟาดกลับนะผมจะบอกให้
อืม อ่ะ
คือหมายความว่าเนี่ยนะครับ คือคุณเนี่ยนะครับเมื่อกินดีหมีมา
ค่ะ
ซึ่งผมก็นับถือใจคุณ
อ่ะ
นะครับแต่ว่าไอ้นั่นเป็นเรื่องระหว่างคุณกับเรื่องบ้านป่า
ค่ะ
มันไม่เกี่ยวอะไรกับผมอะผมก็เล่าเฉพาะในชีวิตที่ตัวเองเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไรเท่านั้นเอง
อืมอืม
เรื่องก็มีอยู่เท่านั้น
ค่ะ
นะครับส่วนที่ใครไปเล่นต่ออะไรนะครับเสด็จพี่จะไปตามเรื่องอะไรก็ว่าไป นะครับจะไปปปงไปนู่นไปนี่ก็ตามสะดวกไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ
แต่เราเล่าในทางการเมืองที่เรานั่งจัดรายการเราก็มีเกล็ดเล่าให้ฟังว่าเราก็เจอเรื่องพันอย่างนี้มา
อืม
นะครับแต่ว่ารอดมาได้ก็หวุดหวิดนะครับแต่เรื่องที่ไม่รอดนี่ก็เต็มหมด
อืม
ก็เท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนั่งจัดรายการเนี่ยอายุปูนนี้แล้วเนี่ยควรฟังให้ได้สับเสียก่อน ไอ้นี่อย่ามาหาเรื่องกับผมนะ นะครับเดี๋ยวผมจะฟาดกลับทีนี้จะเดือดร้อนอย่ามาเปลี่ยนคู่
ค่ะอ่ะ
คือจะทะเลาะกับสนธิคุณสนธิอะไรก็ว่ากันไปนะ
ค่ะค่ะ
กับคนนี้คนนี้ก็ว่ากันไปแต่ว่าคือผมไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเพียงแต่อธิบายเท่านั้นเอง
อ่า ค่ะ อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นแต่ผมไปนั่งชี้ช่องไว้ดำเนินคดีผมไม่ใช่คนเสียสติอะไรจะขนาดนั้นนะ
อืม
และไม่ได้เป็นขี้ข้าอะไรใครด้วยที่จะต้องไปแสดงตนเพื่อที่จะปกป้องอะไรใคร
ค่ะ
ก็ไม่มีอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับเราก็ว่ากันตามเนื้อผ้าเนี่ยแต่ว่าอย่ากินฟรีแบบนี้ไม่ไหว
อ่ะยืนยันไม่ได้ชี้ช่องใดๆนะคะ
ก็ฝ่ายก็กฎหมายมันมีมันน่าโง่ถึงขนาดไม่รู้อะไรเราก็เล่าให้ฟังว่าเราโดนอะไรมา
ค่ะ
ก็เท่านั้นเอง
อ่า
นะครับเพราะว่าถ้าไม่โดนกับตัวเองแล้วอยู่ดีๆก็ต้องกลับไปชี้ช่องได้นี่เล่าเรื่องตัวเองให้ฟังแท้ๆนะครับว่าตัวเองโดนอะไรมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้เรื่องพันอย่างนี้ผมก็บอกว่า มันก็ควรจะพอดีนะมีสมาธิกันหน่อย <laughs> อย่ามาเปิดศึกโดยไม่จำเป็นนะครับ
แต่มันก็สะท้อนนะคะว่าสิ่งที่คุณจตุพรได้มีการวิเคราะห์ในทางการเมืองเนี่ยมัน มีเอฟเฟกต์ต่อสังคมแล้วก็บุคคลที่ถูกพูดถึงซึ่งบางทีเนี่ยเจตนาไม่ได้ต้องการที่จะมุ่งไปแบบนั้นแต่คนที่อาจ จะได้รับผลกระทบเชิงลบจากเรื่องนี้เอาเรื่องนี้มาแหย่ให้คุณจตุพรต้องมีอีกคนหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันไม่ใช่เรื่องอะไรคือปัญหาหลักก็คือว่า
ค่ะ
คือการลุกขึ้นมาทำหน้าที่เนี่ยครับอยากเป็นนักเปิดเผยนักเปิดโปง
อืม
คุณก็ต้องรับผิดชอบผมก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
เห็นไหมเวลามีเรื่องเราก็ขึ้นสู่ศาลไม่เคยหนีแม้กระทั่งคดีเดียวบางคดียังงงโดนไปได้อย่างไร
ค่ะ
ก็เป็นการเล่าเกล็ดให้ฟังนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเข้าคุกอย่างคุณหมาแก่เนี่ย จะได้รู้ว่าแต่ละเรื่องที่ผ่านมามันโดนอะไรกันบ้าง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในฝ่ายกฎหมายแต่ละฝ่ายเขาก็มีช่องของเขาอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมอะแต่ผมเล่าเกล็ดตัวเองเท่านั้นเอง
อ่า ค่ะ
ประเด็นมันอยู่เท่านั้น
อ่า
นะครับแต่นี่โอ้โห พอหยิบยกขึ้นมาเนี่ยคนก็ฟังรายการเขาเนี่ย แล้วก็มาถล่มเลยทีนี้
ถล่มด่าเลยค่ะ
นะครับแล้วหลายๆกรณีไอ้พวกถล่มเนี่ยนะครับหลากหลายกรณีที่ไม่มีตัวตนเนี่ยผมจะบอกให้เดี๋ยวจะตามจะรื้อกันซะบ้าง
<laughs> อ้าวไม่ได้สังกัดที่ไหนทั้งสิ้นนะคะ
คือมันเฮงซวยเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับมันแสดงความคิดเห็นเขาเล่าเรื่องผมเล่าเรื่องตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าเวรตะไลพวกนั้นเนี่ยมันก็แห่กันมาเป็นพรวนหอนรับกันเป็นทางไหวอะ
อ่า
นะครับไม่อยากร้ายๆแข่งกันก็ยังไหวกันอยู่นะ
<laughs> ซึ่ง
ครับเพราะฉะนั้นเรานั่งอธิบายเหตุผลก็คือหมายความว่า
ค่ะ
คือคุณเอาเต็มที่เลยไม่ได้เกี่ยวอะไรกัน
ค่ะ
นะครับหาความสำราญได้ตามสบายนะครับแต่เรานั่งจัดรายการเราก็วิเคราะห์ทางการเมืองมุมนู้นมุมนี้นะครับแต่ปรากฏว่าไปแปลพอไปแปลเจตนาพาดหัวกันแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ชี้จ้องเหมือนชี้จ้องอึบอับอึอะเออเอออะอะ อะไรกันนักกันหนาอายุปูนจวนจะเข้าลงอยู่แล้วมันทำตัวแบบนี้ได้ไง